สวัสดีครับ หาอยู่หากินครับวันนี้ นี่คือป่ากล้วยที่เราได้เกรดมากองไว้ แล้วก็เพื่อที่จะปลูกใหม่นะครับ ปรับพื้นที่ เมื่อเกรดมากองไว้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นี่ครับ เห็ดฟางครับ จากต้นกล้วยครับ เราก็ไม่คิดว่ามันจะมี แต่มันก็มี นี่ครับ เห็ดฟางจากต้นกล้วยนะครับ นี่คือเห็ดฟางครับ แล้วก็นี่ครับนี่แหวกไว้ นี่ครับ เห็ดฟางจากต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยหลายร้อยต้นเอามากองรวมกัน ก็เหมือนเห็ดฟางปกตินั่นแหละครับ เหมือนเห็ดฟางที่เขาปลูกนั่นแหละครับ รสชาติ แต่อันนี้ก็คือเห็ดฟางจากธรรมชาติแท้ๆครับ เราโดยที่เราไม่ต้องปลูก อันนี้ดอกสวยกำลังดีเลยครับกำลังตุมๆอยู่ นี่ครับ ดอกแกงเหมือนเห็ดทั่วไปนั่นแหละครับ มีอีกไหม แต่ มั่นใจว่ามีอีกเยอะแน่นอนครับ นี่คือกองต้นกล้วยนะครับ ที่เกตมากองรวมกัน ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ นี่ครับ เป็นกองไว้ใหญ่ๆก็หมักหมม แล้วก็เกิดเชื้อรา นี่ครับเก็บได้หน่อยนึงแล้ว ในถุง แล้วก็ อุ้ย นี่ครับ อีกอันนึง อะไร ดูดีๆครับนี่ แสงเห็นไหมเนาะ นี่ครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ เป็นแถวเลย นี่ครับ เห็ดฟางเห็ดฟางครับ เมื่อได้มาเราก็นำไปแกงเหมือนปกตินี่ข้างล่างก็มีครับหาดีๆครับ นี่ครับ ตุ่มตุ่มน้อยๆกำลังออกแต่เราก็เก็บหมดแล้วครับเพราะว่าเที่ยวหน้าเราไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า เดี๋ยวดอกจะแก่ทิ้งครับ ส่วนมากเขาจะเกิดตามซอกครับ อุ้ย ก็หาอยู่หากินตาม ธรรมชาตินี่ครับตาม พื้นบ้านเนี่ย มันแบบบ้านๆ แล้วก็โอ้นี่เจออีกแล้ว สังเกตดูครับ นี่ก็โผล่มานิดเดียวสีเหมือนกับหญ้าเลย โอ้ยดำ กับหญ้าแห้งเลยดำเหมือนกันเลย ต้องดูดีๆครับ พอดีมาคนเดียวนะครับ ก็เลยต้องถ่ายเอง ธรรมดาก็ถ่ายเองอยู่แล้วล่ะ โอ้ยเกือบเหยียบนี่ โอ้โห เกือบไปละมองไม่เห็น สีเดียวกัน โอ้โห เกือบ นี่อีกอยู่ข้างส่วนมากมันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุ่มเป็นกลุ่ม อยู่ข้างๆกันนะครับ ถ้าเจอดอกหนึ่งก็เจอดอกสอง ส่วนมากเห็ดฟางจะขึ้นกับฟางกับหญ้าแห้ง แล้วก็กากมัน กากข้าวโพดถ้ามีเชื้อราเห็ด ฟางงอกปั๊บมันก็จะออกถึงเวลา ไม่ต้องไป ยกเว้นคนเขา เพาะแต่อันนี้ก็คือ งอกตามธรรมชาติครับอุ้ยแดดร้อน เมื่อเจอปั๊บก็หาบริเวณนั้นแหละ หรือไม่ก็ถ้าไม่เจอก็ขยายขอบเขตหน่อย โอ้ นี่รามัน นี่เชื้อราครับ เราก็อย่าไปเขี่ยเยอะ เขี่ยแค่เบาๆ เพราะส่วนมากเขาก็จะโผล่แค่ผิวๆให้เราเห็นอยู่แล้ว แมบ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 โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ครับ ทั้งที่เขาก็โผล่มาให้เห็นง่ายๆ แต่เราก็เขี่ยจนล้า นี่ ซอกดิน ของแท้ครับ ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไร จากธรรมชาติแท้ๆ ก่อนใส่ถุงเราก็ต้องตัดตีนซะหน่อยครับ ตัดตีนเห็ด เพื่อไม่ให้ดินมันเปื้อนกัน ล้างมันจะได้ล้างง่ายๆ มีอีกไหม มีอีกไหม ก็จะได้หาไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ เอาตรงนี้มีจุ่มแค่นี้ ให้ดูกำลังตูมก็มีครับเนี่ย ขึ้นมากำลังออก ผลจากการที่ฝนตก ดอกสวยๆ อร่อยครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะได้หาเห็ดต่อไป ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ